สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมลองมาเล่นปืน เอ เค ดูท่านผู้ชม ทีมผมเขาเดินยิงอย่างนั้นได้เลยเหรอวะเนี่ย แม่งดุเกิน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สวยครับ โอ้ท่านผู้ชมหนึ่งผมเกมเดียวเขาเดินยิงไปห้าคิวครับ แม่งสุดเกินเบอร์อ่ะคนคนนี้ พี่ไปสำรวจแมปมาแล้วไอ้น้อง อุ้ย โอ้โห กลับสิครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ ขวามือผมมีครับ โอ้โห แม่นแม่นไปครับไอ้โนม แน่นอนว่าไม่เดินไปครับ ปาสโมกปิดไว้ก่อน ถ้าผมเดินเข้าเลยดีปะวะ ลองดูครับ อุ้ย โอ้โห รู้สึกว่าเดือดใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ตรงกลางผมไม่ไปละ ผมย้ายทิศครับในรอบนี้ เราเดินฉีกขวากันท่านผู้ชม
Okay.
เอาดิ มุมนั้นจะมีใครเล่นไหมครับ โอ้โห เป็นไง เป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม ได้ระเบิดฟรีด้วยครับ เอาดิวะ ศัตรูเขาไม่เดินเปิดเสียงอะไรเลยเหรอครับเนี่ย วอด
งงนี่มึงก็งงติ
จุดที่ผมแอบยิงเมื่อกี้ทำผมรอดเฉยเลยว่ะ <laughs> เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาดิวะ โอ้โห หลังก็มีครับ โอ้ ยิงโดนได้ไงวะเฮ้ย เอาดิ ถ้าเกมนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อน โอ้โห โอเคเกมสองของเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าด่านไหนแต่ผมเดินตามเพื่อนไว้ก่อนครับที่เรารู้เพราะมันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดมั้งนะ แต่มันหลุดกันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะเพื่อน นั่นไงผมว่าแล้ว
Please advise the primary target.
โอเค อุ้ยเอ้าผมยิงโดนหัว ทำไมศัตรูไม่ตายวะท่านผู้ชมผมเมื่อกี้ผมมั่นใจว่าผมยิงโดนหัวเขาแล้วนะครับหรือว่ามันโดนแค่หัวไหล่วะ เอาดิวะ ถ้าคิดว่าแม่นกว่าผมก็มาครับ ผมกลัวแค่ sniper อย่างเดียวอะท่านผู้ชม
Roger. Go, go, go.
ผมปาแฟลชเข้าไปให้แล้วครับ เออ เอ็งเดินได้ไปเลยเพื่อน โอ้หมวกหลุด เอาดิวะ โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้วโว้ว เป็นยังไงอะครับน้องๆอย่าดูถูกพี่ก็พอ <laughs> เออผมยิงได้ก็ให้ผมขิงนิดนึงท่านผู้ชม เพื่อนเดินนำไปเลยเพื่อน ผมไม่กล้าเข้าครับพูดตรงๆ เรียบร้อย พีคมาครับ โอ้โห
Бросаю гранату! В атаку! Обнаружена взрывчатка!
อู้ โอ้ไม่ตายเฉย เอ้าแล้วโดนด้วยประเด็น วู้ฮู้ เอาดิ
Впереди враг!
ผมกันอยู่เพื่อน
Бросаю гранату!
สวยครับ
Бросаю гранату!
โอ้โห
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.